สวัสดีครับก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะฮะมิสเตอร์กวางนะครับจากโชว์รูมหลักคุณรถสวยนะครับลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานี วันนี้นะครับก็ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับ ก็ได้ฤกษ์การยามดีนะฮะวันนี้เรามีปล่อยรถหนึ่งคันนะครับ เคสนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ผมแค่ลูกค้า มีปัญหาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับนั่นก็คือติดแบล็คลิสต์เรื่องรถนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับอดีตเคยพลาดไปแต่เราก็ยัง จัดให้นะครับผม วันนี้เรามาเจอลูกค้าเลยดีกว่านะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยทำยังไงถึงจะออกกับร้านเราได้ ก็ต้องสวัสดีคุณนุ้ยก่อนครับ สวัสดีครับ คุณนุ้ย ติดอะไรมา
ติดคืนรถค่ะ
คืนรถแล้วออกได้จริงไหม
ออกได้จริง
ได้โปรโมชั่นตามที่ผมปล่อยไปไหม
ได้ค่ะ
ได้อะไรบ้าง
วันนี้ก็ได้ส่วนลดด้วยแล้วก็ได้ของแถมค่ะ
แถมประกันให้อีก
แถมประกันแถมกล้องติดรถยนต์ค่ะมีเก็บรายละเอียดงานด้วย
โอ้เป็นไงก็อย่างที่บอกไม่ได้โม้นะครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกประทับใจ
ประทับใจยังให้ตัวผม
หา ก็คือ <laughs> เคยโดนมาก็คือหาหลายเต็นท์มากแล้วก็มาจบที่ตรงนี้ค่ะบางเต็นท์ไปก็ปฏิเสธ
แล้ว เจอกับทางร้านเรายังไง
ในเพจ Facebook ค่ะก็เข้ามาในกลุ่มของ
เฟซบุ๊ก
LINE Open
LINE Open Chat ของผมนี่เองนะครับ
ค่ะใช่
ก็เกรงใจลูกค้าเราไม่อยากจะถามต่อแล้ว เอาละครับนะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับที่จะสนใจอยากจะออกรถสักคันหนึ่งนะครับผ่อนเบาๆสบายๆนะฮะก็มาที่หรั่งคูคตรถสวยนะครับลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานีนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผม เอาล่ะก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวปล่อยให้ลูกค้าตามรถ ตามฤกษ์ของลูกค้าเลยดีกว่าสำหรับวันนี้กับผมเจ้าชายไข่รถขอจบการเอาละครับผมนะฮะก็
เอาเลย
ท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย